สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของลุงอึ้งนะคะลุงอึ้งวันที่ผ่านมามือเลขออกนนทิยาบ่ได้มาตามนะคะ เพิ่นฝันเห็นรถ คนรู้จักกันนะคะกับฝันว่าได้เอารถ กระบะเพิ่นไปเที่ยวนะคะ เพิ่นโชคดีเลขหนึ่งสี่นะคะ เลขรถคนรู้จักกันกับหนึ่งสี่ตรงๆนะคะ เพิ่นก็โชคดีนะคะ งวดนี้ เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาตะโกนบอกว่าซื้อเอาเด้อนะคะ ตะโกนบอกเลขให้ซื้อเอาเด้อเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ ออกย้ำใดลุงอึ้งก็ได้ย้ำนั้นที่สนะ
ได้ตลอด
เออแสดงว่า
ได้สามร้อยหกหกอ่ะ
ถูกทุกงวด
หกหกได้สามร้อยรางวัลว่างหัน
ได้ห้าสิบบาท
หนึ่งสี่ได้ห้าสิบบาท เอาคือบ่เคยซื้อเลย
หกหนึ่งสิได้เท่าใดบัดนี้
บ่ หนึ่งหก
หกหนึ่งหกเจ็ดแล้วเนี่ย
เอามันบ่ค่อยมี
อืม
ซื้อควนไปน้ำเพราะว่ามันนั่นนั่น
ดีนะ
เนาะ
นะ
คนซื้อเลขสามหนึ่งสี่ร้อยหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกเจ็ด
บ่
คนมันเอาสองตัว
เก้าเจ็ดไปเลย
ห้าสิบบาท
อ
เออืเลข
ไปเน้น
มสุเทียคือบ่เคยซื้อห้าสิบ
ไปเน้นไปเน้นข้างบนหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
มือมือนั่นนั่นป้ากับเขาในดอนนี่ป้าเห็นเลขสี่
ร้อย
ป้าเลยบอกยายหมกว่ายายหมกมาถ่ายรูปไว้ก็ดู พอเห็นสี่อันนั้นคือยังเลขหนึ่งนี่แหละว่าสั่นเว้ากัน
อืม อันมื้อนี้ใส่ชุดขาวมาทั้งสองคน
เออว่าติดถามนะ
ไปไปวัดมาได้เลขมานำบ่
เอาเอาไปวัดเจ้าสำเร็จบ่ดีนางบ่ได้เลขดิ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้เลขมา
ผม
บ่
นำติ
ก็ได้เลขมาบ่
เพิ่นบ่ให้เลข
บ่มีเลย
อืม
อ๋องวดที่ผ่านมาลุงอึ้งถึงหนึ่งสี่นี่ฝันเกี่ยวรถบ่
คันเกี่ยวรถพารถไปเที่ยวไปหยังสินะถือรถ
โอ้ยจะไป
อ๋อเนาะ
ฮอดยามฮอดหน้าเก่าแล้วไหมหน้า
ก็บ่เหลือแล้วทั้งปี
กับปีกายกับช่วงนี้ต้นหนึ่ง
สิซื้อนั่งหนักไหม
ช่วงนี้ล่ะมัน
สี่
ช่วงนี้แหละเดือน
ถึงหนึ่งสี่ของ
เดือนหน้า
ธันวาวันที่สิบห้า
เดือนธันวา
อื ม
วันที่สิบห้าได้ถึงชื่อได้พ่อก็เสีย
ปีกายนี่
เออ
พอดีเอาเพื่อนเมื่อบ้านนะ
จ้า
พาเพื่อนเมื่อบ้าน เอฟ ซี ก็ฝากเงินมาให้ซอย
พอเสียวันที่ยี่สิบ
ช่วยงานกันศพเนาะ
ซอยงานให้เท่าละคนละหมื่น
อืม
ก็โอนเป็นหมื่นพอดี
ขอบคุณแล้ว
ห้าพันหมื่นหนึ่งพอดี
อืม อืม
ซอยงานศพทั้งทั้งทั้งมาเขาวัดเนาะ
อืม
อืม
ทำบุญอยู่วัด
เออก็ถือคักถือแน่ที่เห็นที่ไกล
บัดนี้
ได้เงินเข้าเจ้าน่ะล่ะนั่งไปซื้อของซื้อเซาซื้อเซาจะมันดี
เนาะ คนก็ได้
ซื้อ
เศร้าละหมื่น
ค่ะ
ของเลี้ยงคนใน
ละหมื่น
อืม
งานศพ
จะมัน
อืม
ออกผู้เดียวเลยดิ
เข้าเจ้าสิได้บุญหลายคักอยู่
มาสิฮอดขวบเก้าแล้วมาบอก เอฟ ซี อีกท่าแม่
อืมน้องนุ่งกับบทมีค่อยมีเงินเนาะ
อืม อืม
บ่ทันได้บอกมันสีออกก่อนแล้วหนึ่งสี่ปีนี้
ออกก้อนเลยเนาะ
อืม
อืม
อืมหนึ่งสี่จะได้จะออกจ้ะ
ต่อมานี่ยังว่าผมว่านี่ต่อมานี่
ที่เป็นหนึ่งหกหรือสี่หก
มันจะเป็นหนึ่งหกบาทนี่หนึ่งหกหรือเจ็ดหก
อ๋อลุงว่ามันออกวนอยู่นี่มันเหลือหนึ่งหกบ่
มันที่เหลือหนึ่งหกเบิ้งเบิ้ง
หนึ่งหก อืม
อืม
หนึ่งหกแม่นบ่หกกับเก้าตัวเดียวกันหมุนขึ้นเก้า
อืม
อืม
หนึ่งเก้า
หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแต่เจ็ดหก
ที่ว่าหนึ่งหกมันบ่เลขรถ
กันซื้อรถตรงๆมันจะเหลือหนึ่งหก
ยายน้อมมากแห้งมันหกงวดที่แล้วใส่ตัวเดียวเลย
อื
อืม
เฮ้ย
ม
จะซื้อน้ำยายน้อมแหละซื้อตัวร้อยกันละ
อ๋อฝันเกี่ยวรถงวดที่ผ่านมาฝันมือเลขออกบ่
มันมือเลขออกวันที่สิบ
โอ้ยหนูมาตามวันที่สิบห้าลุงว่าบ่ฝันเนาะ
สิบห้า สิบห้ากลางคืนน่ะฝันนะ
ป้าก็บ่อยู่เฮียนป้าไปตากเขาก็บ่ได้ถามว่าป้าฝันบ่
อืมไปตากเขา
แล้วป้ามาแต่
เอา
อันนี้ซื้อ
ไสเก้าศูนย์
ปั่นเอา
สองงวดสามงวดติดต่อกันนะฝันนั่นอยู่วัดนั่น
อืม
เพิ่นสิเป็นบุญกฐินนั่นว่า ป้าก็ปลูกดอกไม้ไปป้าก็จมไป ปู่เอ้ยจะมาถูกมายากแท้ได้สิมีเงินทำบุญน้ำเพิ่นเขาเจ้าก็จองผักไก่จองอันนั้นจองนี่
จ้าจ้า
พอมีเงินจองน้ำเขาเจ้าแล้วถูกกระทุกคนนะว่าเอาแต่แห้งนี่แหละมาทำบุญอยู่นี่จมปากกันบ่
จ้า
พอต้องย่ำขึ้นหน้าฝัน ฝันว่าซาเล้งยกล้อ มันหกสี่บ่ซาเล้งเลขเลยมาออกสี่หก
จ้า
บอกว่าไงอันนี้ซื้อให้ มันดับรางแล้วว่า
<laughs> เอาอย่างมาการันตีว่ามันดับ
สี่หกมันดับราง แต่มันออกบนติโต
ดับ
อืม
นึกว่าจะว่ามัน
ออกบนออกบน
มันเลยออกบนไหมนั่ง
อื
ก็บ่ซื้อให้ป้าเด้
ม
เขาบอกลางเขามันออกสี่หกลางมันเตะอ้อมบ้านเลยเด้อวะ
อื
มันมี
ป้า
ม
เด้อ
บอกซื้อให้มันเป็นน้ำดวงเลยดินั่ง
อื
มันเป็น
ม
บ่ซื้อให้
น้ำเสื่อมดวง
อืม
ตะเก้ากันป้าบอกซื้อก็ซื้อให้เห็นบ่
จ้า
นี่บ่ซื้อให้
<laughs>
มันเป็นน้ำดวงเลยเด้
อืม
ป้าก็บ่ซื้อ
เราเรางวดเก้าศูนย์ผู้ใดให้มา
งวดเก้าศูนย์ก็ยังว่าป้ากับเหตุงานวัดนี่ล่ะป้าฝัน ฝันเห็นเลขเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าร้อยซื้อนี่ย่ามมาขึ้นน่ะ
เห็นเลขเก้าร้อย
เออบ่ได้เห็นอิหยังบ่ได้ฝันหยังเลย
ก็ซื้อเก้าศูนย์กับเก้ากับศูนย์ศูนย์แค่นั้นตัวสละเอาซื้อ
อ่าเท่านั้น
เอา
ถึงห้าสิบบาท
ถือห้าสิบบาทอีกเอา
นี่แหละผู้ซื้อให้
อ่าป้าบ่ซื้อเองซื้อให้
<laughs> ซื้อหลายเด้อ เออ
ป้าว่าซื้อเองป้าป้าดวงมันบ่นั่นกับเลข
ห้าสิบบาท เอาวันนี้สิซื้อตัวใดฝันไป
บ่ทันได้ฝันอยู่ก็ยังล่ะ
มื้อเลขสิออกหนูสิมาถามบอกรอด
บอกว่าเอ้ามันบ่มันผู้ใดที่บ่รู้จัก
อืม
แปดแปดเก้าสามเลยยังวะ
แม่
แปดเก้าสาม
เนี่ยอยากได้ซื้อเอารถเด้อฝันอยู่ว่าขึ้นวานบ่ยันได้บอก
นาน ฟังเด้อ
ผู้ชายหรือผู้หญิงบอก
มันบ่มันผู้ชาย
ผู้ชาย
เอออย่าไปซื้อหลายเด้อมันเทียมันบ่ออกมันอยากอายดิ
คือแล้ว บ่ลงคลิปไว้นี่ก็ได้ดอก
บอกก็เว้าสู่กันฟังนี่ล่ะ
อืม บ่มีผู้ใดว่า
อืม
แม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้จักดอกผู้ใด
อืม
บ่มีผู้ใดการันตีเด้อพี่น้อง
เขาว่าซี่เลยอืม แม่น
เพิ่นว่าจังได
กับเลข แปดเก้าสามเด้อ
อืม
ซื้อรถบ้านได้บอกไปเดี๋ยวนี้บอกยาย
มันออก
บ่ทันบอกไผ
ว่าจะบอก
มาดีสามงวดแล้วได้เลข
หรอก บอกลงซ่องซื่อๆนี่เรา
บอกไป บอกลงช่อง
เพิ่นลุงเพิ่นมาบอกลุงแต่มื้อใด
มันขึ้นว่านนี่
ขึ้นบ้านผู้หญิงหรือผู้ชาย
ขึ้นวัน
ผู้ชาย
ผู้เก่า แม่นผู้หนึ่งสี่ตะกี้บ่ลุง
สิแม่นบ่จักละ
บ่ให้ เอฟซี
อืมก็บ่ฮู้คือกัน
ถึงนำแน่
อืม
เพราะว่า
อืม
แปดเก้าสามเด้ออยากได้ซื้อเอารถว่าซั่น
ช่วงนี้เป็นช่วงดวงของอื่น
อืม
ตัวเดียวนี้ละ
บอกเราขอใกล้สิจำบุญปูแล้วเด้อขอเพิ่นแน่
จ้า
เจ้าเพิ่นมาโปรดภัยอีกว่าสั่น
เลยบ่ค่อยกล้าบอกก็ย่านมันบอกใกล้ๆมือก็
อืมก็บ่กล้าบอกหรือย่านมันบ่ออกเนาะนะ
เอา
บอกก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังบ่มีผู้ใดรู้จักว่า
ฟันตัวนี้แหละฟันแค่ตัวเดียวนี่แหละ
กราบบ่อนนอนนั่นบอกเพิ่น
อ๋อกราบแล้ว
อืม
ก็ได้มาฝัน
นั่นแหล้ว
อืม
ไหว้พระทุกคืนเลยเนาะ
เพิ่นเพิ่นมาบอกช่วงเวลาใด
บอกเพิ่นว่าให้มาบอกมาโปรดภัยอีกแน่สิทำบุญหาอีปูอีหยาแล้วเด้อว่าสั่น
ดึกๆนั่นแหละตีสองตีสามตื่น
มาห้องบอก
แปดเก้าสามเลยอยากได้เสื้อโลดนะท่านบอกอยู่ที่นอนแหละ
อืมประเภทได้ยินบ่
บอกบ่ได้ยินดอก
บ่ได้ยินหรือ
ฝัน
ลุงสิฝันครับคล้ายครับข้าได้ยินเสียงคือเก่านั่นบ่
คนฝัน
เนี่ยฝันชัดเจนเลยละคุณบอกละ
อืม
อืม
แต่ว่าสิบอกบ่ยากเด้อนี่ก็เลย
ออกบ่ออกบ่รู้เด้อพี่
บ่
บ่รู้
น้อง
รู้
ล่ะเนาะ
ขึ้นหน้าจอให้แล้ว
ว่าสิขอมือสุดท้ายอีกอยู่
อืม
ว่าแม่นตัวนี้บ่แม่นบ่
เพิ่นมาย้ำให้
เดี๋ยว
อืม
มื้อสุดท้ายก็สิอันนั้นอยู่ สิขอเพิ่นอีกอยู่
ป้าว่าป่วยกระสอบกระแสมันบ่ได้เป็นน้ำถือเลขดีนาง
เป็นน้ำหยัง
ก็มันก็เป็นน้ำสังขารของคนนี่แหล้วป้าว่า เงินถือเลขเขาก็ไปทำบุญบ่ได้เก็บได้กักมันบ่เขาทำบุญตลอด
จ้า เอาเพิ่น
แล้วก็มาป่วยกระซอกกระแสะเขาเลยว่ามันบ่ได้เป็นน้ำถือเลขดอก
สิเศร้าแล้วล่ะบัดนี้
อื
มันเป็นน้ำสังขารเฮานี่
ม
ไปได้มาได้แล้ว
มัน
อืมต้นไม้มันก็ยังมีเฒ่ามีแก่มีผุคนก็คือกันตะเนาะ
เออ ขั้นแล้ว มันเป็นจังซั่น
เออ
คนกับ
สิไป
แม่น
ต้นไม้ก็บ่แตกต่างบ่บ่
คิดว่าจังซั่นบ่แม่น ก็มีโชคแล้วคนสิ
สุขภาพสุขภาพของคนเนาะ
เนาะ
สุขภาพเลยเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกแต่สามโตวบ่ได้บอกสองโตวเพิ่นบ่ลุง
บัว บวกสามตัวเลย
บอกหางเดียวเลย
หางเดียว
เก้าสามหางเดียวเลย
แปดเก้า
อืมแปด
แม่นบอกว่า
สาม
เก้าสามก็อยู่นำกันสองหูอยู่ได้ลุงเฮง
แปดเก้าสามเนี่ยที่เปลี่ยนไป
แปดเก้าสาม
นี่เนาะ
ว่าสิฟันได้เว้าได้เนี่ย
จะมาเปลี่ยนเลข
มันใกล้มือว่าจะซื้อออกบอกซะ
แปด
อืม
ดอกว่า
บอกไปว่ามาบอกเลยสามโตว
เออเห็นตั้งก็เลยเอาลงไว้เลย
ขายออกมาจนได้เลยความจริง
อืม
เพิ่นบ่อยากแพงดอก
เพิ่น
บ่แพงดอกว่า
เพิ่นอยากบอกคือ
บ่แพงแต่ว่าเพิ่น
มันมัน
เก่า
สิเอาไว้ให้มาให้คักๆให้มันมัน
มันบ่ค่อยมัน เนี่ยว่าสิถามมันมันมันก่อนเนาะ
ให้ เฮงเฮงปังปังคืองวดหนึ่ง
สิได้ติดตาม
แม่น
สี่เนาะลุงเนาะ
สิได้ตาม
อืม
ทุกลมหายใจเลยในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงของลุงอึ้งนะ
แต่วัดเฮาก็ทันได้แล้วอยู่เด้ลุง
เออแม่น
ช่วง ช่วงดวงของลุงอึ้ง
ลุง วัดก็ทันได้ฉาบบ่ทันได้เฮ็ดอัน
อืม
อืม
นั้นซ้ำวัดก็ทันแล้ว อืมอืมอืมจะได้ทำบุญหาพ่อใหญ่เฒ่าเนาะ
นี่นี่ทำบุญกลับไปได้เท่าไหร่ของเฮาได้หกพัน
ปีใหม่แล้วเพิ่นสิไปทำบุญ
บ่อยู่นี่ได้หกพันเท่าไหร่ฮะ
จะได้ ร่วมบุญกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่
แปดเก้าสาม
ของเฮาไปอ่ะ
เช้าได้หกพันเท่าใดวะ
ของลุงอึ้ง เป็นฝันว่าได้มาตามกันช่วง
หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเนาะ
เออเออ
อื
ได้ไปแห่นเพิ่นมา
ม โอ้ไปเฮ็ดบุญมาอยู่วัดจ้ะ
แต่บ่อลังการคือบ้านเฮาเนาะ
รวบรวมน้ำใจอะนะ
ฮะ
จ้าหนูบ่ได้ไปหนูใส่
ที่สิบหกหรือว่า
อ่า
ซองให้พ่อใหญ่ไป
อืม
บ่บ่อลังการคือบ้านเฮาวะ
จ้า
เนาะยาย
อืมมันน้องมันแน่งเนาะเงินต้นเงินเขาเจ้า
ลุงสิรอว่าใกล้ๆมื้อเพิ่นสิมาย้ำโตเก่าบ่ค่ะเพิ่นบ่มาย้ำก็คือนำโตนี้ล่ะ
แม่นเออเขาสิขอ ตัวนี้ล่ะ
ค่ะแต่ว่าเลขรถยังสิซื้อก็สิเป็นหนึ่งหกมัน
เจ้าของก็สิ หนึ่งหกเนาะมันบ่ทันได้ออกเนาะ
เลขรถก็ว่าเหลือโตบ่ทันออกคือหนึ่งหก
อืมแม่น
แต่ว่าเลข ภูมิเพิ่นมาเข้าฝันตะโกนบอกตัวเดียวคือแปดเก้าสาม
โอ้คำแม่นออก คำบอกวันที่ สิบหกมื้อเลขออกยังมื้อเช้าลงคลิปก็สิออกคือ
เอามันซื้อ
หนึ่งสี่คือเก่า
ผู้ลางคนก็สิซื้อบ่ทัน
อืม
แม่นบ่ผู้ลางคนก็สิบ่เห็นคลิปบัดนี้
อ่า
อืม
บางคนก็สิบ่เห็นคลิปบางคนซื้อบ่ทันบางคนซื้อบ่ได้
ลงไว้จังซี่เลยติ
เอาไป
ลงไว้จังซี่แล้วเพิ่นยังสิซื้อทันเนาะ
แล้วก็ลงทุนไว้อย่างที่แล้ว
ผู้ลางคนโทรศัพท์บ่ได้กดติดตามไว้มันบ่เด้งขึ้นแหมเลขออกแล้วจังมาเห็นจังได้ฮ้อง
ใช้เวลาโดนๆ บางคนก็เจ้าจดไว้ดิกันว่าตัวนี้บ่
อืม
ที่จังลุงอึ้งว่าเนี่ยเนี่ยของมัน
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสามไป
แปดเก้าสาม
เพิ่นก็สิไปเสี่ยงแม่นบ่ไปเสี่ยงเบิ่ง
ไปเทียบเบิ่งเนาะ
ก็เจ้าสิไปเสี่ยงไปเทียบก็คือกัน
ไปเทียบเบิ่ง อืม
บัดนี้ฝันดีเขาเจ้าก็นำบัดนี้
แปดเก้าสามนะครับ
ถือเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำคือเก่าแล้ว เอฟซี
มาตัว
มีแต่คนดีมีน้ำใจคือเก่า
พระเจ้าดีเนาะ
ให้ได้ทำบุญทำป่านะลุงสิบ่ถือกี่ติ
พระเจ้าดีค่ะว่า
ได้นำ F
นุ่งชุดขาวทั้งสองคนเลย
ได้ เอฟ ซี นะ จังได้รถขี่ก็ได้
อืมอืมอืม
เราพังทำงานเอา
อ้าวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเด้อค่ะลุงเฮงอันลุงอึงว่า
อืม
ก็ได้เงิน เอฟ ซี นี่ล่ะมีรถขี่พี่น้องตะกี้ขี่ซาเล้งประจำตำแหน่งจอดอยู่พูน
ขี่แต่ซาเล้ง
จากซาเล้งมากลายเป็นรถกระบะนะคะก็คือ
ที่นี่ไป
กระบะคันนี้คือเลขหนึ่งสี่
ได้ว่าไทยที่บัตรที่นี่
ปีที่แล้วนะคะ นะคะ เพิ่นว่า งวดที่แล้วก็ถือถือเลขน้ำรถคันนี้นะคะ งวดหกหกนะคะฝันว่าได้ไปเที่ยวนะคะ เพิ่นก็ถือหกหกแล้วงวดที่ผ่านมาก็ฝันว่ารถคันนี้ไปเที่ยวอีก เพิ่นก็เลยซื้อหนึ่งสี่ซื้อตัดอยู่นี่นะคะ ออกแล้วคือหกหกกับหนึ่งสี่เพิ่นว่าเพิ่นจะตามหนึ่งหกนะคะ แต่ว่าเลขเพิ่นฝันว่ามีคนมาตะโกนบอกให้ซื้อเอาเด้อ แปดเก้าสามหางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ